โอ้ยเพื่อนๆค่ะแอดมินมีเรื่องสุดฮาจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องของกาบี้ นักกีฬาคนเก่งของเรานี่แหละค่ะ ที่ไปสร้างสีสันที่สนามบิน คือแอดมินไปเจอคลิปหนึ่งมาแล้วคือขำจนปวดท้องเลยอะคิดดูนะ มันเริ่มต้นด้วย POV ที่แบบกาบี้ถ่ายคลิปตัวเองที่สนามบิน แล้วมีข้อความขึ้นว่า POV ส่วนเกินเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นต้องสังเกตเห็น แค่เห็นคำว่าส่วนเกินเล็กน้อยก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในคลิปกาบี้ทำหน้าเครียดๆมองไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Air Asia ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ชุดแดงยืนอยู่หลายคนเลยค่ะ แววตาของกาบี้เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่ในใจ แล้วกล้องก็ค่อยๆ แพนไปที่กระเป๋าเดินทางสีดำกับสีน้ำเงิน ที่วางอยู่บนสายพานชั่งน้ำหนักเท่านั้นแหละ โอ้ยน้ำหนักที่ขึ้นบนจอคือ 53.7 กิโลกรัม 53.7 กิโลกรัม หูยไม่เล็กน้อยแล้วนะกาบี้ เกินมาเท่าตัวได้เลยมั้ง พอเห็นน้ำหนักเท่านั้นละค่ะ หน้าของกาบี้ก็เปลี่ยนจากหน้าเครียด เป็นยิ้มแหย่ๆแบบอายๆเลยอะน่ารักมากเลย และเพื่อนๆในทีมที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่คือ มองมาแบบขำกันไม่ไหวแล้วว้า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 ว มีเพื่อนร่วมทีมชายคนหนึ่งยืนมองแบบนิ่งๆ แต่ในแววตาคือมีประกายความขำขันเต็มไปหมด ส่วนเพื่อนร่วมทีมหญิงอีกคนก็ยิ้มขำแล้วก็หัวเราะเบาๆในลำคอแบบ ไม่ไหวแล้ว กาบี้ก็หันไปหัวเราะเบาๆกับเพื่อนๆ ก่อนจะกลับมามองกระเป๋าตัวเองด้วยความกลัดกลุ้มพอเห็นกระเป๋าหนักขนาดนั้น กาบี้ก็เลยต้องเริ่มภารกิจลดน้ำหนักกระเป๋าฉุกเฉินค่ะ แต่ดูเหมือนมันจะหนักเกินไปหน่อย เพราะแค่จะยกขึ้นจากสายพานก็ทุลักทุเลสุดๆเลย โชคดีที่มีเพื่อนร่วมทีมอีกคนมาช่วยยก พวกเขาช่วยกันยกขึ้นยกลงอยู่หลายรอบมากๆ พยายามจะจัดของให้มันเบาลง แล้วมีนักกีฬาสาวอีกคนนึงยืนหัวเราะร่าเริงอยู่ข้างๆ คือแบบน่าเอ็นดูไปหมด หัวเราะร่ารอง การแก้ปัญหานี้ดูเป็นเรื่องสนุกของทุกคนเลยค่ะ ที่พีคสุดๆ คือตอนที่เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้า ยื่นหน้ามาที่กล้องแล้วก็ยิ้มขำแล้วก็ขยิบตาให้กล้องแบบสนุกสนาน จากนั้นเธอก็หันไปพูดกับเจ้าหน้าที่สายการบินเป็นภาษาโปรตุเกสว่า Ela tá nervosa ซึ่งแปลว่า เธอกำลังกังวล โอ้ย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 ขำไม่ไหวแล้วจริง ๆ หัวเราะจนตัวงอ แล้วกาบี้ก็หันกลับมาพูดกับกล้องแบบตลกๆว่า Só 40 quilos ซึ่งเป็นการพูดเล่นว่าเกินมานิดเดียวเองค่ะ ทั้งๆที่มันเกินมาเยอะมากๆ สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็จบลงที่ภาพกาบี้กำลังก้มตัว เพื่อจะยกกระเป๋าขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมทีมที่เต็มไปด้วยความสุขและสนุกสนาน หัวเราะเอิกอาร์กบอกเลยว่าคลิปนี้เห็นเลยว่าทีมนี้เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริง ๆ ค่ะ มีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแบบไม่อิดไม่ออด แล้วก็เปลี่ยนเรื่องเครียดให้เป็นเรื่องตลกไปได้ซะอย่างนั้น ดูไปยิ้มไปหัวเราะไปเลย อยากมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้บ้างจังเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ หลังจากที่แอดมินเล่าเรื่องกระเป๋าเกินของกาบี้ไป แอดมินก็ไปส่องคอมเมนต์มาค่ะ แล้วบอกเลยว่ายิ่งอ่านยิ่งขำ <laughs> คือคอมเมนต์มันน่ารักมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกระเป๋าอย่างเดียว แต่ทุกคนก็ดีใจสุดๆ ที่กาบี้กลับมาลงคลิปใน TikTok เพื่อนๆรู้ไหมว่าทุกคนแปลกใจกันมากเลย เพราะปกติแล้วกาบี้จะไม่ค่อยลงคลิปใน TikTok เท่าไหร่ มีคอมเมนต์หนึ่งเขาพิมพ์ว่า A constância de vídeos da Gabriela é incrível. Três vídeos em 3 anos e três vídeos em 3 dias. <laughs> คือแบบความต่อเนื่องของวิดีโอกาเบรียล่านี่สุดยอดจริงๆ 3 คลิปใน 3 ปี และ 3 คลิปใน 3 วัน คิดดูสิ คือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า Is it Christmas or why Gabi giving us so much content? I love it. <laughs> แบบว่านี่วันคริสต์มาสเหรอ ทำไมกาบี้ถึงให้คอนเทนต์เยอะขนาดนี้ ฉันชอบมาก คือทุกคนดีใจกันแบบนี้เลยอะค่ะ น่ารักเนอะ แต่ก็มีบางคนแอบกังวลเบาๆนะคะ กลัวว่ากาบี้จะหายไปอีก มีคอมเมนต์หนึ่งพิมพ์ว่า ลงคลิป 3 คลิป ได้โปรด อย่าหายไป <laughs> แล้วก็มีคนบราซิลคอมเมนต์ว่า Próximo vídeo só em 2028 <laughs> แบบว่าคลิปต่อไปคงต้องรอปี 2028 เลยนะ <laughs> นอกจากนี้ก็มีแฟน ๆ ที่เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมของกาบี้อย่างคิสซี่เซซาริโอเป็นคนช่วยหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กาบี้กลับมาลงคลิปด้วย มีคอมเมนต์ว่า Kissy transforming todas em TikTokers ที่แปลว่าคิสซี่เปลี่ยนทุกคนให้เป็น TikTokers ค่ะ พอพูดถึงเรื่องกระเป๋าหนัก คอมเมนต์ก็ยิ่งขำค่ะ ทุกคนพูดถึงความพยายามของกาบี้ที่พยายามใช้ความน่ารักและอารมณ์ขัน เพื่อขอส่วนลดน้ำหนักกระเป๋าที่เกิน มีคอมเมนต์หนึ่งพิมพ์ว่า Ela jogando charme pra moça dar desconto คือเธอกำลังใช้เสน่ห์กับพนักงานเพื่อขอส่วนลด แล้วก็มีอีกคอมเมนต์ว่า A Gabi tentando pagar no charme no molho na public คือกาบี้พยายามจ่ายด้วยเสน่ห์ด้วยลีลา ด้วยการโปรโมท โอ้โห คือทุกคนเอ็นดูความพยายามนี้มาก ๆ เลยค่ะ และที่แอดมินปลื้มใจที่สุดคือคอมเมนต์จากแฟน ๆ ชาวไทยค่ะ มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก ๆ มีทั้งคอมเมนต์ที่บอกว่า เอาใจคนไทยมาก ลงคลิปฉ่ำ และคุณคือความสุขของคนไทย คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะ ที่นักกีฬาที่เราชื่นชอบได้เห็นความรักจากแฟน ๆ ในบ้านเรา แล้วหลายคนก็ขอให้กาบี้ลงคลิปบ่อยๆ ด้วยค่ะ เช่น ลงคลิปบ่อยๆ นะกาบี้ หรือลงคลิปเยอะๆ นะกาบี้ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ คอมเมนต์น่ารักมากๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ โว้ เพื่อนๆ วันนี้แอดเอาคลิปป้ายยาที่ดูแล้วมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดมาฝาก ใครกำลังหาพัดลมพกพาอยู่ บอกเลยว่าต้องดูให้จบ เปิดมาวินาทีแรกก็เจอกาบี้ในเสื้อยืดดำกางเกงยีน ยืนอยู่กลางห้องแล้วโบกมือทักทาย สวัสดีค่ะ แบบเป็นกันเองสุดๆ แล้วพอเห็นกาบี้พนมมือขึ้นมานะ แอดรู้เลยว่าต้องมีของดีมาป้ายยาแน่ๆ แล้วก็เป็นไปตามคาดจ้า กาบี้งัดพัดลมน้องกระต่ายสีชมพูสุด cute ออกมาโชว์ พร้อมกับถามว่ารู้จักพัดลมฮาทาริแล้วหรือยัง โอ้ย ถามแบบนี้ใครไม่รู้จักก็ต้องอยากรู้จักแล้วป้า แล้วกาบี้ก็ซูมเข้าไปให้ดูพัดลมแบบชัดๆ ทั้งใบพัดที่หมุนติ้วๆ และนิ้วเร็วๆของน้องที่ถือพัดลมอยู่ บอกเลยว่าแค่นาทีที่ 0.08 ก็ใจสั่นแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้มีแค่นี้ กาบี้ก็เปลี่ยนชุดแบบวาร์ปจากลุค street เป็นลุคสปอร์ตเบาๆ ในเสื้อแขนกุดสีน้ำตาลเข้ม พร้อมกับงัดพัดลมอีกรุ่นออกมา เป็นสีดำสุดเท่ ดูทะมัดทะแมงเหมาะกับสาวลุยๆมาก แล้วกาบี้ก็ชูพัดลมขึ้นเหนือหัวแบบมั่นใจสุดๆ เหมือนกำลังบอกว่าของดีมีอยู่จริงนะทุกคน จากนั้นก็ทำท่าเป่าพัดลมแบบฟินๆ เหมือนอากาศร้อนแค่ไหนก็สู้ได้สบายๆ พร้อมกับมีข้อความขึ้นมาว่า แล้วพบกันที่กรุงเทพ ดูแล้วคืออยากจะเหมาพัดลมแล้วบินไปเจอน้องที่กรุงเทพเลยอะแล้วก็ซูมเข้าไปที่พัดลมสีดำแบบใกล้ๆ ให้เห็นรายละเอียดใบพัดชัดๆ กับเล็บสีดำของกาบี้ที่ทำมาอย่างเรียบร้อย บอกเลยว่างานละเอียดสุดๆ พอถึงช่วงสุดท้าย กาบี้ก็กลับมาในลุคเสื้อยืดดำตัวเก่งอีกครั้ง พร้อมกับถือพัดลมสีดำอันเดิม ยิ้มเหมือนหวานให้กล้อง ก่อนจะส่ายสะโพกเบาๆแบบน่ารักน่าหยิก แล้วก็จบวิดีโอไปแบบค้างคา ดูจบแล้วคืออยากจะกรี๊ด อยากได้พัดลมทั้งสองรุ่นเลยอะบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นการโฆษณาที่น่ารักมากๆ ทั้งตัวพรีเซนเตอร์ที่น่ารักจนใจเจ็บ และพัดลมที่น่าใช้สุดๆ ใครที่กำลังหาพัดลมพกพาอยู่ แอดมินแนะนำเลยว่าต้องรีบไปจัดด่วนๆ แล้วถ้าใครมีพัดลมฮาทาริรุ่นนี้แล้ว มาอวดแอดมินบ้างนะ